สวัสดีจ้า มื้อนี้สิพาไปเบิ่งคอกวัวงามเด้อจ้า
ไม่ดอก
อืม
ให้กินหญ้าอิ่มตอนเช้า ตอนเช้าประมาณสองโมงกว่าสองโมงถึงสามโมงนี่จะให้มันกิน ตอนเช้าที่สุดก็มันก็กินเพียง กินเพียงไปแน่ สวยมากกับสีหญ้าให้มันกินหญ้าเนเปียหญ้าเนเปีย
หญ้าเนเปียนี่ปลูกเอง
ปลูกเอง ปลูกง่ายหญ้าเนเปียปลูกง่ายบ่ได้ยาก ปลูกแล้วก็ใช้ขี้ขี้ของมันนี่แหละขี้งัวนี่แหละใส่หลายๆแล้วก็ปลูก ปลูกแล้วมันก็สิก่อใหญ่ไว้เขียวไว้ ใส่ปุ๋ยแน่นิดหน่อยบ่ได้เปลือง
จ้า
แล้วก็แล้วก็ยามมื้อเช้ามากก็ให้มันกินเฟี้ยงแต่ดึก แล้วก็บัดนี้ก็ ไว้มากก็ให้มันกินเนเปียนี่แหละสามโมงนี่สามโมงก็กินเนเปีย
ทุก ทุกสามโมงเช้า
ทุกสามโมงเช้ากินเนเปียแล้วก็ไปฮอด ไปฮอดประมาณสี่โมงหรือห้าโมงนี่มันก็หยุดละหยุดแล้วมันก็นอน นอนจนฮอดบ่ายสามบ่ายสามโมงพุ่นละมันจังสิลุกขึ้นมากินอีก
อืม
บ่ายสามโมงนี่เฮาก็เอาหญ้า
มื้อ มื้อหนึ่งกินสองเวลา
สองเวลา
ว่า
จบ
สองเวลา
แล้วก็ที่ค่ำๆมาจักหน่อยเฮาก็อยากเสริมอาหารมันก็คือ เอา เอาอันขี้ห้ำงัวแปดตัวนี่เฮาสิใส่ขี้ห้ำอยู่ถ้วยครึ่ง
ถ้วยครึ่ง
แล้วก็หัวอาหารถ้วยครึ่ง
หัวอาหารถ้วยครึ่ง
แล้วก็ เออแล้วการ แล้วการ ขี้มันนี่ ขี้มันหมักนี่ ผสมให้มันแน่ให้มันถือ โตละถ้วย โตละถ้วย
ตัวละถ้วย
เออ ผสมกันหมดทุกอย่างสามอย่างนั่นที่เว้ามานะ แต่ก็บ่ได้ใส่หลายพอเสริมให้มันกินโตละถ้วยเท่านั้นล่ะ ยามมื้อแลงเที่ยเดียว
อืม
บ่ได้เปลืองอิหยังมากมาย
มื้อละถ้วยแค่นั้นเนาะ
แค่นั้น
จ้า
บ่ได้มีหยังมากมาย
เอา
แต่ว่างัวนั่น งัวนั่นต้องให้มันได้พักผ่อน เออ มันพักผ่อนนี่มันก็สิอ้วนในตัวของมันเอง ให้มันกินแล้วก็ให้มันนอนพักผ่อนมันก็อ้วนเองงัว
อืม ให้มัน
เลี้ยงคอกบ่ได้เอาออกจากเที่ย เลี้ยงอยู่คอกบ่ได้ออกจากเที่ยบ่ได้ออกจากคอกนี่ นี่สีหญ้าให้มันกินนี่ มันก็กินอยู่นี่ล่ะยามมื้อแลงนี่ สามโมงแลงเฮาก็เทให้มันเลยนี่ เทเท เทมันมันก็สิกินอยู่จังซี่ล่ะ
อัน อันนี้สิเป็นหญ้าเนเปีย
เนเปียสีแล้วนี่สีแล้วเออเพียงก็มีเท่านี้ละเพียงก็ได้
สีแล้ว
มันก็กินไป นี่เท่านี้ล่ะก็เมืองความสมบูรณ์มันแต่ว่ามันก็มีแต่งัวใหญ่นะมันบ่มีแต่งัวน้อย งัวใหญ่ทั้งหมดนี่ท่วมหัว สูงร้อยสี่สิบ นอกบักใหญ่
เพิ่นเลี้ยงวัวได้ดีคักเด้อจ้ะนี่อ้วน
อืม
อุดมสมบูรณ์คัก
อันนี้เอ็นงัวแม่นางนี่งัวแม่นาง แล้วก็สองปี สองปีแต่ก็บ่ทันได้ขึ้นบ่ทันสม
อืม
บ่ทันได้ขึ้นบ่ทันได้สมนี่เบิ่งแน่นอกมัน อ้วนนี่ล่ะนี่ งัวตัวขาวๆนี่ล่ะ
อันนี้บักล่ำปีเด้อจ้ะนี่ซื้อซื้อมาจากบ่าวนัด ช่องบ่าวนัด ชาแนล
มันสิเป็น งัวอิหยังวะ
อัน อันนี้พ่อพันธุ์พ่อพันธุ์มันสิเป็น ลิเช่ ชื่อมันน่ะ
นี่
เป็นงัวนอก
งัวนอก
อันนี้ขายอยู่เพิ่นสิขายอยู่สามหมื่นเด้อจ้ะนี่เด้อ
ตัวนี้มันเป็นลูกของบักอัน ลูกของบักบักโคดัน
บากโคนั่นเด้อจ้ะนี่เด้อ
ลูกของ
เบิ่งในอันนี้ก็งามคือกันเด้
นี่นี่
เออลูกชีวายอันนี้เพิ่น
มันกะทิ
ขายบ่ตัวนี้
ขาย
ขายเท่าไหร่กะว่า
ขายสามหมื่นคือกัน สามหมื่น
สามหมื่น
สามหมื่นอันนี้แดง แม่แม่แม่เป็นสีเหลืองแต่ว่าลูกเป็นสีแดงตัวนี้
อ่า อันนี้แม่ลูกกันบ่นี่
แม่ลูก ลูกอันนี้ก็สมแล้วได้สองเดือนปลายๆแล้วนี่ ท่อมจะเข้าสามเดือนแล้ว แม่มันนี่กะ
อันนี้สมแล้วแต่ว่าเพิ่น
ลูกมันน่ะ ลูกมันน่ะแปดเดือนลูกมัน
แต่ว่าตัวแม่มันนี่ยังบ่ขาย
แม่มันเอาไว้จะเอาลูกมันก่อน เพราะว่ามัน
เอาไว้
เคหกแปดที่สมไว้
ที่หกแปด
เออที่
คลอดเดือนใด
เดือนได้ปะ เดือนมีนาบ่
ประมาณเดือนมีนาเนาะ
ประมาณนี้แหละ
ประมาณเดือนมีนา
เอาฟังมึงมึง มันเดือนไหนวะ แต่ไม่ได้มึงใบเนาะ ไอ้มดเอ็กอันนี้ลูกมดเอ็กอันนี้
ไอ้มดเอก
ลูกมดเอ็กได้เป็นตัวแม่ อันนี้หกเดือน งัวหกเดือนปลายตัวนี้
อืม
ว่าท่านในฮอดเจ็ดเดือน เจ็ดเดือนวันที่ยี่สิบแปด
ลูกหกเดือนไป
ยี่สิบแปดเจ็ดเดือนงัวตัวนี้ อันนี้สักก็หกเดือน
อืม เอาเบิ่งงัวหกเดือนได้อจ้ะนี่ โอ้ย
เป็นตัวร้อย ฮอดแล้วล่ะร้อยยี่สิบห้า
โอ้ยยี่สิบห้าแล้ว
ร้อยร้อยยี่สิบห้าสูงฮอดแล้วล่ะ
กันเป็นแม่พันธุ์นี่
เป็นแม่พันธุ์กะนั่นแล้วต่างมันนั่นแท้ได้นะลึงมันกะใหญ่หลายแท้คุณต่างมันเมืองเมืองต่างมัน หัวต่างดีลึงดีแท้
เอา อันนี้เอาไว้เป็นแม่พันธุ์
ไว้เป็นแม่บอกแม่พันธุ์ต่อไป เพราะว่างัวแม่ลูกแรกเด้อันนี้
อืม
แล้วก็ได้ลูกแม่ตัวเดียว แล้วก็ได้ลูกตัวเดียว
แล้วกำลังกินหญ้าอยู่นี่จ้ะ
กินเนเปีย
อืม
เลี้ยงง่ายไม่ได้เอาออกคอกจ้าเตียเพราะว่าบ่มีพื้นที่ที่สิไปเอาออก
เพิ่นก็เลี้ยงเพิ่นก็เลี้ยงจั่งซี้แหละจ้ะนี่เฮ็ดเป็นคอกไผคอกมันเนาะ
ก็เลี้ยง เฮ็ดเป็นคอกไผคอกมัน แต่ว่าคอกก็อยากอันนั้นแท้เพราะว่ามัน
อยากแคบแหน่
มันก็บ่ทันได้มีทุนบ่ทันได้มีทุนหลาย ถ้าก็เลี้ยง ปีแรกปีที่สองเข้ากันได้ถ้าก็
อืม
นั่น ถ้าก็ได้เดือนสองเดือนนี่แหละ ถ้าก็ได้อันลูกอืมถ้าก็ได้หุ่นเดียวลูก ประมาณปีเจ็ดเดือนแปดเดือนนี่แหละมึง มาหยังมาหยังสิออกมาหยังเอาไป
<laughs>
ล้มโตแล้วนี่
อยากอยากออกมาเล่น
ล้มโตนี่เพิ่นนี่เคยปีนเด้ปีนแล้วก็ออกเลาะเลยแล้วก็เข้ามาได้เพิ่นนี่
อืม
แต่ยังน้อยเนี่ย ปีนคอกแล้วว่าเพิ่นนี่ ทางบ่ไปไสดอกปีนก็ออกเล่นอยู่นี่น่ะเอาไป เอาไป เอาไป เบิ่งเบิ่ง
อัน
ไปไป
บอกพิกัดเพิ่นแหน่แม่ อยู่บ้านใด
บ้านเรา
อำเภอใด
อยู่ อยู่บ้านเราอำเภอวาริช
จังหวัดสกลนครนะจ้า
จังหวัด จังหวัดสกลนคร
เอาเบอร์โทรแหน่
เบอร์โทร
ศูนย์
ศูนย์หกสองหนึ่งสามเก้าหกหกสี่หนึ่ง
จ้า ติดต่อมาได้เด้อ มีตัวผู้สิขายอยู่สองตัว
งัว งัวเถิกหน่อยเอาไปขุน
งัวงัวเถิกหน่อย
เอาไปขุนเขาขุนเขาเลี้ยงเขาขุน
เอา สิถ่ายให้เบิ่งอีกเด้อตัวสิขายเด้อ อันอันนี้ขี้ตม <laughs> อยากเลิกแน่ แต่ว่าคันได้อาบน้ำงามแท้ได้จ้างัวตัวนี้ บักลำปี ซื้อไหม ซื้อไหม
ซื้อไม้บักโชกุน
บักโชกุนเด้อจ้ะนี่
โชกุนซื้อไม้มา
ตันคักอ้วนคักเด้
เอาเอาเนี่ยมามัดเนี่ยมันปีนนี่นี่มันเนี่ยมามัดเนี่ยมันขาออกแล้วมันปีนออกมา มันอยากออกมาเลยจ้ะนี่มันอิ่มแล้วนี่ มันอิ่มอันตัวนี้ก็อิ่มมึงแน่นี่บ่หมดเลยนี่ แม่ใหญ่นี่มันกิน กินกินกินแล้วมันก็อันนั้นเอ๊ะมันปีนแล้วนี่ งัวใหญ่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 